ครับ สวัสดีครับ กับผมนายเอ็มนะครับ สุกิจทองดีจากเว็บ SourceCode TV นะครับ คลิปนี้จะเป็นการ unbox เจ้า MacBook Pro นะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ เป็นตัวของปี 2021 นั่นเองนะครับ เป็น MacBook Pro นะครับ M1 แล้วก็ 16 นิ้วนะครับ CPU จะเป็นตัว M1 Pro นะครับผมตัวนี้นะครับ ดูลักษณะกล่องกันก่อนนะ จริงๆก็คือมีการแกะเรียบร้อยแล้วล่ะ จากที่ร้าน iStudio นะครับ เดี๋ยวขอให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะบอกว่าหน่วยความจำนะครับ หน่วยความจำ16 กิกนะครับ SSD 512 นะครับ เป็น MacBook Pro รุ่น 16 นิ้วนั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีสเปครายละเอียดบอกทั้งหมดนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่นะ ตัวนี้หนักประมาณ 2.1 กิโลกรัมนะครับ หรือ 4.7 ปอนด์นั่นเอง ถือว่าค่อนข้างที่จะหนักนะ ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ที่ออกมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นชิป CPU M1 ตัวใหม่นะฮะ มันจะมีตัว Pro กับตัว Max นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Pro นะฮะ แล้วก็ตัวของวันที่ผลิตนะฮะ จะเห็นได้ว่าจะเป็นผลิตวันที่ 11 เดือน 10วันที่ 10 นะครับ เดือน 11 ปี 2064 2564 นั่นเองนะครับ นี่นะ แล้วก็จะมีเลข serial ต่างๆนะครับโผล่ขึ้นมานะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวขอแกะกล่องให้ดูนะครับ จริงๆก็คือมีการแกะเรียบร้อยนะครับ จากที่ร้านนะฮะ มีปัญหาจะได้จัดการจากที่ร้านก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าถ้าเครื่องมีปัญหาภายใน 7 วันนะก็ส่งซ่อมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้นะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ซื้อในไทยนะ ซื้อในไทย โอเค โอเค เรียบร้อย นี่นะครับตัวเครื่องนะ แล้วก็น้ำหนักนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวดูในกล่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ด้านข้างนะครับ ในกล่องจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือนะฮะ Design by Apple in California นั่นเองนะครับ ก็เป็นส่วนคู่มือใบรับประกันหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่นะครับ แล้วที่อีกอันนึงก็คืออะแดปเตอร์นะฮะ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ประมาณ ไม่ใช่ประมาณนะฮะ 140 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น USB-C นะครับ USB-C Power Adapter นั่นเองนะฮะ ก็นี่หัว USB-C อยู่นี่นะครับ แล้วก็ นะประมาณนี้นะ นี่คืออะแดปเตอร์ของมันนะครับ ตามด้วยสิ่งที่สาวก Apple รอมานาน นั่นคือ นะนี่นะ MagSafe นั่นเองนะ <laughs> หายไปนานมากนะครับ หายไปนานมาก MagSafe เนี่ย ถ้าใครเป็นสาวกอยู่ แล้วก็สายสังเกตดีๆว่าจะเป็นสายถักนะ เป็นสายถักนะครับ ตัวเครื่อง ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดใช้งานดูนะครับ นอกนั้นก็น่าจะหมดแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค เอาตัวเครื่องมาดูนะครับ ค่อนข้างมีน้ำหนักนะ ก็ต้องบอกกันก่อนนะฮะ โอเค นะ ดูรอบเครื่องกันก่อนนะครับ ไหนหน้าเครื่องหน้าเครื่องอยู่นี้นะ นี่หลังเครื่อง อันนี้หน้าเครื่องนะครับหน้าเครื่อง มาดูด้านขวานะครับ ด้านขวาก็จะมีช่องสำหรับใส่พวกSD card นะครับต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น Type C นะครับ แล้วก็ตามด้วย HDMI ตรงนี้นะครับ พอร์ต HDMI ด้านหลังมีอะไรไหม ไม่มีนะครับ มีแต่ช่องเล็กๆ ตรงนี้ ไว้ระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นตัวของMagSafe นะครับ ก็ชาร์จไฟอยู่ตรงนี้ แล้วก็ Type C 2 อันนะครับ แล้วก็ 3.5 นะครับ หูฟัง นั่นเองนะครับ มี เพิ่มขึ้นมานะ เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวลองเปิดมือเดียว ฟืบนะครับ สวยงาม คีย์บอร์ดก็จะเป็น สีใหม่นะครับของผมเป็นสี silver นะครับ ทำไมเลือกสี silver ก็เพราะว่า ใช้ตัว สีออกเขาเรียกอะไรนะ สีออกน้ำตาลน้ำตาลมาหลายรุ่นนะครับ เบื่อแล้วนะครับ ขอเปลี่ยนเป็น silver บ้างนะฮะ โอเค ตัว touchpad ก็ประมาณนี้นะใหญ่นะครับ คีย์บอร์ดก็ ประมาณนี้สีดำนะครับ มีไฟโน่นนี่นั่น นะครับ แล้วก็หน้าจอ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะอย่างที่เห็นนะ ครับ นี่คือตัวเครื่องที่ ได้มาวันนี้นะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีคลิปถัดๆไปมานะครับ ถึงการเริ่มต้นใช้งานว่าใช้งานอะไรยังไงนะครับ โอเค ขอป้อน password สักครู่นะ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะลองใช้งานต่างๆไปได้นะ ว่าอะไรเป็นไงนะครับ Display จะเป็น Retina HD XDR นะครับ Display นะนี่ ตัวนี้จะเป็น 16 นิ้วนะฮะ ปรับแสงขึ้นหน่อยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ unbox เพียงเท่านี้นะ ส่วนการใช้งานนะครับ เบื้องต้นนะเนื่องจากว่าคลิปถัดไปก็จะเป็นการ ที่ผมจะเริ่ม นำเครื่องเก่านะครับนำเครื่องเก่ามา แล้วทำการ backup ข้อมูลนะครับ backup ข้อมูล แล้วจะ โอนงานแล้วก็โปรแกรมต่างๆ มาเข้าเครื่องใหม่นี้นะครับโปรดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ไม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ